สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักฮักแพง สุภูสุคนครับผม ครับพ่อก็บ่าวเพชรคนรูปรอคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> หมดแล้ว อันนี้ก็ทาแป้งนะพี่น้องเด้อข่อยฮ้อน ทาแป้งซะหน้าเขาออกหลอก มื้อนี้อากาศก็ ฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าก็ลมให้อยู่ ก็พออยู่ได้เสียงพัดลมนะพี่น้องอยู่ทางหลังข่อยเปิดพัดลม มันก็เลยเสียงดังแห้งจังหน่อยขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรก็จะมาเว้าใน มุมมองของข่อยเลยพี่น้องเด้อ มุมมองของข่อยที่มีต่อครอบครัวข่อย ที่มีต่อ คนที่เขามาคอมเมนต์แบบบ่เข้าใจ ถ้าบ่คุยกันเขาก็เว้าอยู่บ่เลิกบ่แล้ว ถ้ามีแต่เขาเว้าฝ่ายเดียวเราก็เสียฝ่ายเดียว ถ้าเราบ่ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองก็บ่มีใครปกป้องเรา เงียบไปซะ นับวันยิ่งจะเพิ่ม ยิ่งเงียบยิ่งเสียหายพี่น้อง การที่เรามาปกป้องตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดครับผม ถ้าเราไม่ปกป้องก็ไม่มีใครปกป้องเราและครอบครัว สรุปแล้วตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนพี่น้อง <laughs> หลักการจริงนะพี่น้องเนาะเรื่องมีอยู่ว่าเอาหาว่าเลี้ยงแรกกัน สงสารแดงน้อยจัง แดงน้อยเป็นอะไร อันนี้เพิ่นก็ถามมาดีแล้วพี่น้องแต่เขาก็ตอบเพิ่นดีเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงแดงน้อย อันนี้เพิ่นก็ว่าแดงน้อยเป็นอะไร เพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งคลิปจนจบเนาะบ่เพชรบ่ให้ฟังแล้วว่าแดงน้อยเป็นหยังเนาะเพิ่นก็ถามเขามาหลายคนอยู่เด้บ่เพชรก็เห็น บ่เพชรก็เลยอยากบอกในคลิปนี้ให้พี่น้องฟังว่า แดงน้อยก็เป็นหมาที่ดุเด้อพี่น้องเด้อ คันเว้าบ้านเฮากะ <coughs> มันฮ้ายพี่น้อง แดงน้อยมันฮ้ายมันเป็นหมาดุหมาฮ้าย อ่าช่วงนี้ก็มันมีเด็กน้อยแบบมาขี่จักรยานเล่นนะอยู่หน้าบ้านบ่เป็น เด็กน้อยมาขี่จักรยานเล่นแล้วเขามันล้อมันเด้ เออแดงน้อยมันบัดมันเห่ามันบ่ล่ะมันเห่าอยู่ในหัวเขามันคืนว่ามันออกมาบ่ได้ มันออกมาบ่ได้เด็กน้อยมันก็ล้อมันก็ถือแส้ถือหยังล้อเล่นนะบ่เป็นสังเกตเบิ่งมันก็เห่า อ่าเด็กน้อยขี่จักรยานมาสามสี่คันบัดนี้มันเห็นมันก็ตกใจเนาะหมามันก็เห่าเห่าแล้วเขาก็หยอกมันนั่นล่ะ เด็กน้อยเขาก็ถือไม้เขาก็ว่ามาแม่มาแม่เนาะเด็กน้อยเนาะบ่เป็นซ้อมเบิ่ง แล้ววันนี้มันก็อยากไล่เขาบัดนี้ เมื่อใดเมื่อนึงขอพยานมันมันมันหลุดได้เด้ เพราะว่าเด็กมันมีหมาตัวหนึ่งหมาขาวหมาแม่ลูกอ่อนมาเล่นน้ำมันแล้วมันมันอยากกินเขานำมาเล่นน้ำแดงหน่อยมันต้องกัดพื้นหัวข่อยนะ มันกัดลงไปสอดหัวแล้วมันหมุนเขาได้แล้วแดงน้อยออกออกหูนั้นบัดนี้ขอยานเมื่อใดเมื่อนึงมันจะกัดเพิ่นบัดนี้พี่น้องไปกัดลูกเขาเจ้ามากข่อยก็ยากเด้พี่น้องบัดนี้ข่อยสิปล่อยแต่ยามมื้อแลง แต่เพิ่นก็เป็นห่วงแหละเวลากินข้าวกินน้ำเขากินยังไงน่ะ กะข่อยก็ซ่อมขอน้ำไว้ให้ลิลลี่ก็ซ่อมอยู่กันน้องมนต์ก็ซ่อมซ่อมซอยกันเวลามันสิกินเขาก็จะไม่เปิดปากให้มันกินแต่ว่าแนวกินเอาให้มันมันก็กินได้อยู่เอาเอาแย่เข้าไปในหูมันมันก็เรียบปั๊บมันก็กินโลดพี่น้องบ่เป็นห่วงดอกลิลลี่ก็ดูแลตลอดว่าแม่ก็ดูแลตลอดเอาป้องกันไว้ก่อนถ้าเกิดไปกัดลูกเขาเจ้ามาเขาสิยากพี่น้องเพราะว่าถ้ากัดเด็กน้อยยังผู้ใหญ่คือกัน ผู้ใหญ่ขี่มอไซค์ไปมาคันมันหลุดออกไปมันก็ไล่เพิ่นพี่น้องเลยเขาก็เลยต้องใส่ปากมันไว้ยันกัดเพิ่นยัน เสียเงินเสียคำให้เพิ่นนี่ล่ะพี่น้องมันยากเนาะเพราะว่าตะกี้มันออกบ่ได้ดอกมันมีหมาขาวหมาแม่ลูกอ่อน มันอยากกินข้าวมันอยากได้น้ำนมมันน่ะไปให้ลูกมันเนาะมันก็เลยเข้ามานำแดงน้อยว่าบ่ไปเจียแดงน้อยเด้มันเน้นแดงน้อยกินมันก็ที่แรกกับมันเป็นเมียแดงน้อยนั่นล่ะเป็นมามาน้องก็ลึงกับมาคู่มือเลย มันไปก้นตรงไหนของก็น้ำอัดตรงนั้นมันไปก้นในก็น้ำอัดตรงนั้นจนรอบสวนน่ะพี่น้องอัดมึงนึงมันก็ไปมึงแนวข่อยบ่ได้อัน ชื่องัวข่อยมันบ่ได้อัน อ่าเทข้านเนาะมันก็ก้นสอดได้ หมาเนาะมันก้นสอดมันก็รอดมาก็ย่านไปกัดเพิ่นก็เลยใส่พี่น้อง แต่เฮาสิผูกมันก็บ่อยากผูกว่าอยากให้มันออกกำลังกายอยากให้มันย่างแน่เนาะแต่ยามแลงข่อยยังปล่อยเพราะว่ายามวิกาลยามคืน ก็ข่อยสิปล่อยยามคืนเนี่ยเพราะว่าเฮียนข่อยมันเป็นเฮียนติดป่าเนาะ ทางพี่ก็มีบ้านคนอยู่แต่ลงไปพุ่นมันก็เป็นสวนเป็นไร่เป็นสวนไร่นา เฮาก็ย้านเนาะอ่าสัญชาตญาณเฮาก็เลยเลี้ยงหมานี่แหละความหมายพี่น้องอย่างหน่อยผู้ใดไปมามันก็เห่าไว้เฮาเฮาก็รู้จักแม่นบ่ล่ะกล้องวงจรก็ซ้ำกล้องวงจรเด้กล้องวงจรมันเห่าบ่เป็นเฮาแม่นว่าสิมาจอบแต่กล้องวงจรเบิ่งกล้องวงจรตลอดแม่นบ่ล่ะ ไผสิมานั่งกล้องมึงจ้องเบิ่งตลอดว่าไผไปมาเนาะกล้องวงจรเนาะนอกจากยามเวลาว่างเฮาจะมาย้อนหลังเบิ่งกล้องวงจรแต่ว่าหมามันดีกว่ากล้องวงจรอีก มันเห็นหยังเห็นหยังมันก็เห่า ยามคืนยามวิกาลเฮาก็ปล่อยมันคือเก่าพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงว่าแล้วเขาจะใช้ชีวิตยังไงปล่อยยามคืนเขาก็ปล่อย อ่าแต่ยามเว้นเขาก็ครอบไว้เพราะว่า ยามเว้นคนสัญจรไปหน้าแน่เด็กน้อยเริ่มเรียนมาเขาขี่จักรยานเล่นเพราะว่าช่วงนี้มีเด็กน้อยมาขี่จักรยานเพราะว่าหนทางมันดีแล้วเด้ ทางข้างนี่เพิ่นก็เจนดีแล้วเด้ข้างข้างเฮียนข่อยเนี่ย มันเป็นทางสาธารณะสองเส้นทางในเฮียนเฮียนข่อยนะทางหน้าเป็นคอนกรีตทางข้างเพิ่นก็เอาหินแห่เอาดินมาลงแข็งแล้วเด็กน้อยเขาก็มาขี่เล่น บางคนก็มาของกระป๋อมมาของกระป๋อมหาหยังเล่นตามภาษาเด็กน้อยนั่นล่ะ หาหาแง่หาหยังหากินนั่นพี่น้องแต่บางก็ขี่จักรยานนั่นเดี๋ยวมันก็ย่านมันไปไล่เพิ่นอันเขาเจ้าขี่มอไซค์ไปมาย่านไปไล่กัดเพิ่นก็เลยครอบไว้แต่ยามคืนก็ปล่อยปล่อยเขาอิสระยามคืนยามวิกาลเนาะเขาเฮียนนำเนาะโอเคเลี้ยงแดงหน่อยวันนี้ก็มาเลี้ยงกัน เมื่อนั้นลูกข่อยวาดภาพข่อยก็ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเลย แต่เพิ่นแนะนำดีๆเขาก็บ่ได้ว่าดอก อ่าเมื่อนั้นเขาก็ยอมรับอยู่ว่าบ่ผิดผิดครับข่อยผิดขอขอโทษพี่น้องขอโทษขออภัยเมื่อนั้นเขาก็ผิดแต่ว่าสัญชาตญาณ บ้านนอกเข้าเนาะก็คันบ่พิถีพิถันไม่อคติต่อกันก็คือสิบ่เว้าให้กันรุนแรงเนาะพี่น้อง อันนี้คันเว้าแบบติเตียนแนะนำดีๆข้อยก็น้อมรับคำแนะนำทุกคำยอมรับเอาทุกสิ่งอย่างที่พี่น้องอ่าแนะนำมาข้อยก็ยอมรับเอาหมดพี่น้องเพราะว่าคำแนะนำดีๆเขาเอาไปปรับปรุง พาครอบครัวค่อยๆแก้ไขไปเนาะเราคนเฮามันมีอะไรดีเต็มร้อย เมื่อนั้นข้อยก็เลยเขียนกระดานกับน้องมาหน้า พอดีข้อยถ่ายคลิปเนาะแต่ข้อยสิคือไปหาแป้งหาหยังมาลบออกดีๆข้อยย้านลูกข้อยบ่เฮ็ดข้อยสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะความหมายข้อยก็เลยเห็นเสียแม่เพิ่นอยู่ข้างๆเขาเลยมาเซ็ดออกให้ลูกข้อยเขียนเพิ่นก็เข้ามาเว้าว่าถ้าข้อยผิดข้อยยอมรับอยู่ว่ามันบ่ดีมันมันก็ผิด ว่าเป็นตัวอย่างอ่าแต่ว่าก็อยากให้มองมุมนึงว่าคนบ้านนอกเขา เขาเลยเอามาลบนะเพิ่นก็ได้เขามาพิมพ์ว่า ไม่สมมึงเรียนจบมาเนาะปริญญาแต๊ดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยไอ้ปัญญาอ่อน นี่เลยที่มึงสอนลูกมึงถึงว่าลูกมึงจะฉลาดเนาะแล้วก็เว่าใส่ว่าร้องเพลงชาติก็เก่งพูดคุยกับพ่อแม่ก็เก่งอ่าเว่าลายไปได้วันเนี่ยอ่าเรียนก็เก่งนะเป็นหัวหน้าห้อง <laughs> เว่าไปพี่น้องพอใส่ลูกเข้านะเว่าลายไปเลยพี่น้องมันบ่แม่นคำแนะนำพี่น้องด่าพอ พอคือบ่เพชรนะปริญญาเต็ดนั่นล่ะไอ้ปัญญาอ่อนจังซี่แม่นคำแนะนำมันติพี่น้องแต่ข่อยก็บ่ได้เครียดได้ขมดอกก็บอกให้พี่น้องฟัง ค่ะคิดว่าเป็นคำแนะนำกับสำหรับครอบครัวเพิ่นเนาะ อ่าแต่ว่าคันบ่เพิ่นก็ยอมรับว่าผิดอยู่แต่ก็อยากให้มองอีกมุมนึงสมมุติว่าจัง ข่อยเป็นเด็กเด็กน้อยตะกี้หรือว่าคู่มือนี่แหละเอาคนบ้านนอกเฮาเนี่ยอุ้มลูกไว้นี่ อ่าลูกขี้มูกขี้หยังย่อยติดเต็มเต็มหน้าเต็มตาเนาะ อ่าถ้าคนเฮาว่าจะผิดกันล่ะ วันนี้ขี้จักขี้ดังจักขี้มูกล่ะแม่ก็แม่ก็พ่อก็เลี้ยวหาผ้าที่มาเสียไถ่บ่มีก็ได้เสียเจ้าของนี่แหละหรือว่าเสียลูกนั่นแหละจับขึ้นมาต้วยเส้นดังเส้นปากเส้นหยังออกให้โลด กับบ่มีคนก็เว้าให้กันเนี่ยล่ะขนาดแต่ขี้เดียดปานนั้นคันเฮามองกันในแง่แบบว่าคนมันนอกวิถีชนบทบ้านนอกเฮาถ้าว่าเป็นแง่อคติ ก็บ่ถึงกับว่าเฮาสิไปด่าเพิ่นเด้เอ้ามึงก็เฮ็ดสกปรกแท้มึงก็เอาเสียมึงไปเช็ดขี้มูกขี้ดังมันโอ้ยอีห่ามึงไอ้ปัญญาอ่อนนี่มาจังซี่เอ้ามันสมควรบ่สิไปว่าเขาคันบ่ถึงส้นตีนเขาโลดเนาะแม่นบ่ อันนี้ว่าเป็นยกตัวอย่างให้เบิ่ง ถ้าแนะนำก็ว่าเอ้าเฮ้ยจะว่าฮู้จักกันเนาะเป็นหมู่กันเฮ้ย ตัวคือจังเอาเสียตัวไปเช็ดขี้มูกขี้ดังให้ลูกตัวแบบนั้นมันคือโสกปรกแท้บ่เอาเด้อบ่เอาเด้อเอาผ้ามาใส่คอมาเด้อหมู่รุ่นเว้าแบบนี้ก็จังว่าเออขอบคุณนะเพื่อนเด้อขอบคุณนะหมู่เด้ออ่าเฮาก็ยังว่าสิยอมรับเอาเด้ คันลองไปทวงเขาว่า โอ้อีห่ามึงเอ้ยอีสกปรกอีห่าฟาดใส่มึงจังซี่เนาะพี่น้องอาปาตับอีปัญญาอ่อนอีปริญญาแต๊ดจังซี่เนาะ คันบ่ถึกส้นตีนเขาก็ให้ลูกไปล่ะพี่น้องเอ้ยอันไปว่าแบบอันนี้ว่าเป็นยกตัวอย่างถ้าเฮาแนะนำคนเฮาต้องแนะนำแบบ เออมันบ่ดีเด้บ่าวเพชร หาข้าวหลังไม่เอานะ ต้องหาแปรงเขาก็มีแปรงกระดานมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าแปรงกระดานนะครับบ่เอาใส่น้ำจักหน่อยแต่มันลบออกยากพี่น้องเขาก็เลยบ่อยากลบลบแล้วมันก็ลอยๆเห็นบ่ออกก็เลยเอาผ้าลบความหมายเนาะแต่คนก็ผิดอันเนี้ยเขายอมรับผิดแต่ว่าคนแนะนำก็รุนแรงเกินนะพี่น้องเนาะ อันนี้ว่าไว้กับฝากไปถึงเพิ่นน่ะแต่ก็ว่าน้องกลกันเด้พี่น้องกดไล่เป็นร้อยพี่น้องพี่น้องเอ้ย อ่ะแล้วก็เลี้ยงนี่ให้กันอ่าผัวเธอนี่ดีเนาะ ผัวเธอนี่ดีแต่ว่าฉันไม่เห็นเธอได้อะไรกับผัวเธอเลย บ้านอยู่ฝั่งไทยก็เป็นของเขาหมด ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านรถมอไซค์รถเก๋งรถกระบะบ้านที่ดินไม่ใช่ของเธอเลยนะ ต่างกับฉันนะ อ่าไม่รู้จะมาบอกทำไมเขาก็ไม่รู้นะพี่น้องนะต่างกับฉันนะ ฉันรักผัวฉัน เธอชมว่าผัวเธอดีส่วนผัวฉันก็ดีเหมือนกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นชื่อฉันหมดนะฉันซื้อบ้านให้ผัวฉันหลังละเป็นสิบล้านอ่าพี่น้องเพิ่นเว้านะเพิ่นเว้าอ้างเขานะพี่น้องโอ้ยสาธุข้อยก็ดีใจนำหลังสิบล้านเออร้อยล้านสิบล้านพันล้านข้อยก็ดีใจนำเด้อคือข้อยบ่ได้อิจฉาไผเป็นเนาะ แต่จะมาบอกกันจะพูดทับถมมันทำไมเฮาก็แค่นี้เนาะ แต่ความหมายของเพิ่นก็ว่าฉันซื้อให้ผัวฉันแล้วก็เป็นชื่อฉันเลยนะรักเดียวใจเดียวแต่ฉันเป็นชื่อฉันหมดหลังละสิบล้านกว่าบาทนะพี่น้องเอาข้อยก็ดีใจนำเด้อ เออเจ้ามีเงินมีคำซื้อเฮียนซื้อท่านข้อยก็ดีใจนำ จะค่อยเข้าใจอยู่พี่น้องเพิ่นอยากเว้าทับแม่ความมนน่ะนะ อ่าสร้างมาเอากระเตียอย่าเว้าใส่ลาวแต่ว่าผู้ข่อยบ่ได้อิจฉาเด้ข่อยยินดีนำเจ้ามีร้อยล้านข่อยยังยินดีเพราะว่าชีวิตคนเฮาตอนนี้ช่วงมีความสุขเจ้ากอบโกยความสุขเอาเด้อชีวิตคนเฮามันบ่ได้ยืนยาว อายุเขาบ่เกินร้อยปีคนนะมีความสุขก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคนเฮาต้องเปลี่ยนแปลงพี่น้อง คนเฮาต้องเปลี่ยนแปลงไปไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นบ่แม่นเปลี่ยนแปลงไปที่สิ่งที่เลวร้ายแต่ไผ ตกอับไผตกเป็นโชคร้ายเฮาก็ต้องดึงต้องให้โอกาสกันบ่แม่นเฮาสิไปเหยียบย่ำกันต้องให้กำลังใจต้องดึงกันขึ้นเด้พี่น้องคนไทยไม่ทิ้งกันคนลาวไม่ทิ้งกัน มีแต่จะอุ้มชูกันเป็นหลักเป็นฐานให้ซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบ่งปันฮักแพง อ่ารู้จักคำว่าให้อภัยนะพี่น้องเนาะอย่ายึดติดกับเรื่องที่ผ่านมา ถ้าคนเฮาไปยึดติดกับอดีตนี่มันก็บ่มีวันเจริญได้พี่น้องเขาต้องเดินหน้า ต้องสู้กับปัญหา ต้องเอาเฮียล่ะเขาเอิ้นเอาปัญญาเนาะ แก้ปัญหานะพี่น้องเนาะคันเว้าไปว่ามึงอย่ามาพร่ำเพ้อเว้าขี้โม้ให้นี่บักกันนี่ <laughs> ข้อยก็เว้าซ้ำข่อยมีเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าซ้ำข่อยเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะลองไปชั่งน้ำหนักเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปคิดเอาเองชั่งน้ำหนักเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อว่าเจ้าน่ะ อ่าอีคบ มึงแหละไปด่าคนอื่นก่อนไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาไปด่า ครอบครัวเขาหมดซะทุกคนรากเหง้าเหล่ากอเขาคอยที่บอกนะพี่น้องคอยคำน้องม่อนเฮ็ด YouTube ลองคิดเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องลองตั้งสติคือกันอย่าสว่าแตะผู้ข่อยขาดสติผู้เจ้าก็ลองตั้งสติเราคิดเบิ่งว่า เราทำ YouTube ถ้าคุณไม่เข้ามาคอมเมนต์เราจะรู้จักคุณไหม การที่คุณว่าสาวมนไปด่าเขาก่อนมันจริงไหม จะด่าได้อย่างไรเพราะสาวมนไม่รู้จักใครรู้จักแต่บ่าวเพชรกับแม่หมอน อืม กับลิลลี่อ่ากับนางอ้นใหญ่น้องลุงเบิ้ล อ่าที่เรารู้จักเราจะไปด่าคุณได้อย่างไรถ้าคุณไม่เข้ามาหาเราก่อน แรกๆคุณก็มาดีหลังๆจากนั้นไม่ถูกใจคุณคุณก็พิมพ์หยาบขึ้นหยาบขึ้นหยาบขึ้น หากพอเราไปตอบคุณกลับไปในคำหยาบคุณก็เกิดเป็นการโมโห หาคนก็ มาพิมพ์ไหมเอออืมแล้วก็มาด่า รุนแรงแล้วก็ด่ารุนแรงไปเพราะคนเรามีความรู้สึกสำนึกจิตใจเนาะความรู้สึก อ่า แล้วแล้วคิดดูดีๆนะพี่น้องเด้อ เราไม่รู้จักใครเพราะว่า ในคอมเมนต์เราก็ไม่รู้จักว่าใครเป็นใครตัวตนเป็นใครไม่มีใครรู้จัก ไอไอคอนที่เขาเรียกอะไรโปรไฟล์ใน YouTube อะเนาะจักไผเป็นไผข่อยบ่รู้ซ้ำนี่ว่าพี่น้องอยู่ไสเอาไทยปนลาวได้พี่น้องจักอยู่มุมไหนในโลกเฮาบ่รู้จักเพิ่นพิมพ์มาจักว่าเพิ่นเป็นบ่ได้เฮาบ่รู้ แต่เพิ่นบ่ด่าเฮาสิไปด่าเพิ่นได้จังไดพี่น้องเป็นไปบ่ได้คนทำ YouTube สิบ่รู้เลยว่า เอฟ ซี อยู่ไสแต่ว่าคนที่ดูคือรู้ว่าเราเป็นใคร เพราะว่าเราอยู่ที่สว่างอย่างที่เพิ่นว่าน่ะ ผู้เพิ่นเป็นห่วงมันก็ว่าผู้โตอยู่หม่องแจ้งแต่เขาอยู่ในมุมมืดขอคุณคำแนะนำดีๆของเพิ่นเด้อพี่น้อง เอาสั่งเอาพี่น้องน้ำหนักเบิ่งเด้อ เฮาสิไปด่าเพิ่นก่อนมันเป็นไปบ่ได้เฮาเฮ็ด YouTube เฮาบ่รู้ว่าผู้ใดมาพิมพ์ผู้ใดเป็นไผแต่เพิ่นเบิ่งเฮาเพิ่นรู้ว่าเฮาเป็นไผเด้อพี่น้องเฮาสิไปด่าเพิ่นก่อนเป็นไปไม่ได้สำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ